ร่างกายกันครับ ไปแล้วครับเด็กๆ วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ เด็กๆบินไกลขึ้นทุกวันทุกวันแล้วครับ ดูครับ โอ้โห นกสีล้วนๆนะครับ นกสีล้วนๆนะครับ เริ่มบินกันเกาะกลุ่มไกลนะครับ ดูครับ ดูได้นะครับ วับ โอ้โห ไปแล้วครับ นกสีไม่มีนกแข่งนะครับ แปลงกะไม่มีไม่ต้องนำ ไม่ต้องนำพาครับ ดูครับ ดูได้ครับ โอ้โห ไปแล้วครับ นี่เหลือพ่อแม่นกนะครับ ยังต้องทำชุดนี้ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มาแล้วครับ บินกันสูงครับ